อันนี้เรามาที่ไหนจังหวัดอะไรนะ
วัดซอยหกขวา
วัดใจหกป่า
อยู่ตำบลหน้าพระลาน
ใช่ป่ะไม่รู้นะแต่เขาบอ่กไปทางนี้หินดาดอะไร
ใช
อันนี้มา
ใช่วัดซอยหกขวา อยู่อำเภอหน้าพระลาน
ขับมา เรื่อยๆแล้วก็มาเห็นวัดสวยอยู่บนเขาเนาะ ก็เลยแวะเข้ามา
เป็นคนจังหวัดสระบุรีแท้ๆเลย
แต่ไม่เคยมานะอันนี้ข้างบนเป็นเขาเป็นถ้ำเดี๋ยว
เมื่อกี้หลวงพี่ก็บอกว่า
จะให้พาดู
ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย อะไร
เป็นถ้ำเป็นถ้ำเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูแต่ผู้หญิงห้ามเข้าได้อยู่แค่ตรงนี้ก่อน
นะไหว้หลวงพ่อพี่หลวงพ่อ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศนะครับโอ้เป็นถ้ำเนาะ พระสวยนะครับ ครับขอแล้วโอ้เป็นถ้ำเล็ก เป็นโพรงอ่ะเป็นโพรงไอ้เนี่ย เป็นหลุมหยอด ที่ทำบุญ ประมาณอย่างเงี้ยครับ เป็นถ้ำหินยอกหินย้อย
เข้าตรงนั้นเป็นซอกเข้าไป
เป็นซอกมีโยนเหรียญทำบุญ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวไปเดิน
เขาเรียกวัดซอยหกขวา
ไปพบว่า
ใช่
อันนี้หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยว จำไม่ได้
ที่ไหว้ขวาก่อน
อันนี้เหมือนตัวที่บ้านเลย <laughs> นอนเหมือนกันเลย
โยม
นอนสงบโอ้โห
โยมมีอย่างนะจะมาฝากบุญด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
วันที่7 มีนาทางวัดจะมีงานประจำปี
อ๋อ
จะมีการทอดผ้าป่าสามัคคีกองละ499ถ้า
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ร่วมจองร่วมอะไรไปลงชื่อที่อาตมาด้านโน้น
ครับ
หรือ
อืม
อืม
สามารถเป็นสะพานบุญให้วัดได้สามารถซองมาแจกก็ได้จ้ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ 7 มีนา
7 มีนาใกล้จะถึงแล้วนี่ค่ะ
ใช่จ้ะ ถ้าร่วมจองร่วมอะไรลงชื่อที่อาตมาด้านโน้น
จ้ะ
อ๋อ
พอดีเหมือนฟาร์มตรงนี้เปิด6 มีนา
วัดซอยหกขวาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะวัดซอยหกขวาเขาพรหมสวรรค์จ้ะ
เขาพรหมสวรรค์
ใช่จ้ะ ใส่รองเท้าเดินได้เลยนะคุณโยม
ค่ะ
ร้อนเท้า
นี่ไงพี่ ชื่อวัดซอยหกขวาเหรอชื่อวัด เขาพรหมสวรรค์
อยู่ที่นี่เช็คอินได้ นู่นภูเขาอยู่ข้างบนนะ
ขึ้นไปไหว้พระ ว่าเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อก่อนข้างบนดีกว่า อันนี้
ไป ขึ้นไปข้างบน องค์เขาเรียกองค์อะไรองค์เจดีย์ใช่ไหม
ใช่
เห็นบอกมีพระพุทธรูป5พระองค์ โอ้
โอ้
ขึ้นแล้วนี่เห็นวิวแล้ว
โอ้โห โน่น
นี่ถ้าเราไม่เอารถขึ้นมาก็ทางขึ้นเนาะ
นี่ไง
โอ้นี่ทางขึ้น
เนี่ยหลวงพ่อกวาดอยู่เมื่อกี้ที่เราเข้ามา ว่าตรงนั้นก็มีถนนไปโอ้นั่นฟาร์มอะไรไม่รู้
ใช่
เป็นคนจังหวัดสระบุรีแท้ๆไม่รู้ว่า มีวัดอยู่ตรงนี้ แต่หนูเคยได้ยินชื่ออยู่
เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบนอีกเนาะ
ใช่เคยได้ยินชื่ออยู่
เดี๋ยว
แต่ ซอยหกขวา ตั้งแต่เป็นเด็กไง
ทางไปไหนเป็นไงไม่รู้พี่
อืม
ตาหนุ่มอ๋อตาหนุ่ม <laughs> ตาหนุ่มครั้งแรกเนาะ
อืม
เดี๋ยวคง
เดี๋ยว
วันนี้คงจะต้องขับรถเล่นแถวๆนี้ให้รู้เส้นทางกันเนาะ ใช่ไหม
ขึ้นข้างบน
ไป ขึ้นมาชั้นบนแล้วเนาะ
ใช่ชั้นบนข้างบนเป็น หลวงพ่อที่วัดมีห้าพระองค์ แต่เดี๋ยวค่อยเข้าไป
เดินดูรอบๆกัน
โอ้ยถ้าไม่ใช่หน้าแล้งนะ วิวทิวทัศน์โอเคมาก
โอ้โห
ขึ้นไปชั้นนี้จะมองเห็น มองไปทางนี้มันก็เป็นภูเขา แต่ว่าหน้านี้มันหน้าแล้งแล้วเริ่มหน้าแล้งแล้วก็เลย แห้งไปหมด ตอนนี้เขาจะ ตักดินเนาะ ขุดดินบ่อลูกรังระเบิดหินเนี่ยขาย
ตักดิน บ่อหินบ่อดิน
ใช่ หน้าพระลานก็จะเป็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นบ่อดินนะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะ
ถ่ายได้ไงหนูตกใจอยู่
ที่ผ่าน <laughs> ตาเหลือกเลยไม่เคยเห็น
อันนี้ไม่ได้รีวิวไอ้น้ำปั่นเขานะ <laughs> ติดมือ
นี่ทางเข้าข้างหน้าหรือเข้าข้างหลัง
ทางนี้ก็เข้าได้เพราะ
หน้าหลังแล้วลองพาไปเข้าไปข้างหน้าดีกว่าเล็ก
ได้
เผื่อใครที่ไม่ได้มาเนาะหรือได้ดูเผื่อจะมาเที่ยวเขามีอะไรนะ พระป่า
วันที่6 มีนาที่นี่จะมีงานบุญ มีพระป่า ที่หลวงพี่บอกคืออะไรนะกองละ499 บาท ปี 2564 นี้
เดี๋ยวต้องบอกปีนะเดี๋ยวไม่รู้ เหมือนเมื่อกี้อะไร จะไปน้องบุญทิ้งฟาร์มใช่ไหม
ก็สาเหตุแค่น้องบุญทิ้งฟาร์มนี่แหละ
ไม่เหลืออะไรบุญทิ้งฟาร์ม เป็นฟาร์มร้างไปแล้วล่ะ โอ้โหลมแรงมากตอนนี้ สูงมากเลย
ก็จะเล็กนะ
ได้ โอ้ลมแรงอ่ะ โทรศัพท์เอียงเลย เชิญครับเชิญเปิดเข้าไป
ต้องเปิดประตู
โอ้นี่ไง นมัสการพระ ห้าพระองค์อ่ะโอ้
โอ้โห
สวยมาก
ถอดรองเท้า
โอ้ เนี่ย โอ้สวยสวย เนาะ
เปิดประตูไหม
โอ้โห ปิดทีเดียวไอ้นั่นลมเข้า อือหือ สวยมาก
สามารถจุดเทียนได้ไหม
นะสักการะ
จุด อะไร ผางคือธูปเทียนธูป
จุดผางพระธูป
เนี่ยมั้ง นี่แหละ ที่เดี๋ยวจุดตรงนี้ให้ก่อนได้เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวเราไหว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยรีวิวต่อ มันจะยาวไป
สวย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 
ไหว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวขอไหว้กันเนาะตั้งจิตอธิษฐาน
ใช่ค่ะ
ขอบุญก่อน แล้วก็มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปทั้งห้าพระองค์นะครับ ก็จะมี จุดฝางประทีปเป็นเทียน5 อันเพื่อบูชานะครับบูชาพระพุทธเจ้า5 พระองค์ จะมีตู้ทำบุญเนาะ คำจุนพระพุทธศาสนา อันนี้พระพุทธรูปทั้งห้าพระพุทธเจ้าเนาะเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์อะ
องค์ที่หนึ่ง
มีพระอะไรนะ
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรี
พระศรีอาจารย์ ใช่ไหม
นี่
สอง
พระศรีอริยเมตไตรเนาะ
องค์ที่สองก็พระโคตโม
พระโคตโม
องค์ที่สาม พระพัทธ โป
พระ ทัสสโป
องค์ที่สี่พระโกนา
โคนาโค
คมมโน
องค์ที่ห้าพระ
ที่ห้าพระกตุสัน
โห
นโท โอ้โหช่องนี้ดูวิว
สวยใช้ได้ อ่ะ ออก เดินรอบๆดีกว่าเนาะ เข้าได้สามทิศ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเดินรอบ จะมีประตูสามด้าน ทางเข้า โอ้ เย็น
โอ้ ลมแรงมาก
ที่หน้าหนาวน่าจะหนาวมากเลย โอ้ เย็น ดีนะยายเล็กยัง มีโอกาสได้มาแก่แล้ว ยังมีโอกาสได้มาได้รู้ว่าวัดซอโป
เดินเข้าไปมัน
เดินรอบ รอบองค์ เขาเรียกอะไรนะแบบนี้
ระวังตกนะ เดินรอบฐานข้างบนเนาะ
ใช่
เจดีย์เนาะเรียกเจดีย์ก็ได้
ทางเข้าไปประตูทั้งหมด3ประตู
เมื่อกี้เราออกจากทางข้างหน้า
ข้างล่างก็จะเป็น รอบๆบริเวณที่ก็ทำไร่ข้าวโพด แต่ไม่มีคนมา อ๋อแสดงว่า แต่พี่เมื่อกี้ก็บอกนะมีคนมาเรื่อยๆ
นี่ก็ทางเข้าข้างบนก็จากหน้าวัดก็ขับรถขึ้นมาได้เลยจอดเนาะมีที่จอด
บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะ นี่ขึ้นทางด้านนี้ก็ได้
นี่เราจะเดินรอบบนกัน
โอ้ตรงนู้น ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ม
อันีนั้น
คน
อีกวัดอันนั้นเมน
มาเที่ยว
ดูไปออกกับเมนหรือโบสถ์ <laughs> มันสวยหมดใช่ไหม เมนอยู่ข้างนู้น
นี่ถ้าเป็นหน้าฝนเนาะไม่ใช่หน้าแล้งภูเขานี่ก็จะสวยมาก หน้าแล้งคือต้นไม้ก็แห้งตาย
เดี๋ยวยายเล็กจะพาไปตรงไหน
ไม่ยักก็รู้นะว่าสระบุรีเรามีที่สวยๆ
ทางนี้ไหมไปข้างหน้ามั้ง
แถวนี้แถวบ้านเรา นี่เดินมาได้นะ
ดูทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นข้างหน้าหน้าวัดใช่ไหม ถ้าตรงขึ้นมาก็ทะลุจากประตูซุ้มนั้นเลยเนาะ ซุ้มนั้นทำเป็นกำแพงเหมือนอะไรนะกำแพงวังเก่าอะไรเงี้ยเดินตรงขึ้นมาได้เลย เนี่ยจากข้างล่างเป็นบันไดขึ้นมาได้เลยครับ เป็นบันไดขึ้นมาถ้าไม่เอารถขึ้นมาก็เดินขึ้นบันไดมา
บ้านยายเล็กอยู่แถวนี้แหละ
<laughs> อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องดูแผนที่ไป
20 กว่ากิโล
ไม่รู้ที่ตรงนี้คืออะไรไม่รู้ เป็นบันไดพญานาค
หนองจานไง บ้านหนองจาน
ไปหาที่นั่งดูพื้นที่กันไหมว่าจะไปตรงไหนต่อ
โอเค งั้นก็จบแค่ตรงนี้ก่อน ภูเขาอนุสวยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปยายเล็กสวยๆสักรูปได้ไหม ได้ไหม
ตามใจ
น่าจะโออยู่ไหม
ตรงไหน
เนี่ย แต่หนุ่มต้องไปทางนู้นดิ นี่
น่าจะทางนี้ดีกว่ามั้ง
เอาอันนี้ด้วย